มาดูถังล้างสีแบบใหม่แบบสับกันบ้างจ้ารอบนี้นำเข้ามาทั้งหมด สอง แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกก็จะเป็นแบบพลาสติกแบบนี้เลย ส่วนอีกแบบก็จะเป็นแบบพกพาค่ะ ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีด้วยกัน ไซส์จิ๋วมินิแบบนี้ใช้ยังไงต้องดูคลิปนี้ให้จบนะ มาเริ่มที่ตัวแรกค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบพลาสติก ก็จะมีทั้งหมด ห้า อันด้วยกันจ้า ความแตกต่างก็คืออยู่ที่ฝาของน้องที่สามารถใส่สื่อผสมได้ข้างบนเลย และก็มีแยกสีให้ด้วยนะจ๊ะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นแบบพกพาค่ะ ตัวนี้จะพาไปที่ไหนก็ได้ สามารถจัดเก็บได้ง่ายแบบนี้เลยค่ะ ส่วนวิธีการใช้งานก็แค่ดันออกมาแบบนี้ค่ะทุกคน ก็สามารถล้างได้เลย ใส่น้ำจึ้งๆกระดิ่งแมว และที่สำคัญก็คือมีหลายสีด้วยนะคะ วิธีการจัดเก็บก็คือแค่พับแบบนี้ทุกคน แล้วก็ปิดฝาน้อง เป็นอันเสร็จนะคะ มีสายคล้องให้ด้วย คือเอาในใจก็คือชอบสีชมพูมากๆค่ะ แต่สีมิ้นท์ก็เก๋ดี ใครชอบสีไหนก็ตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะ แล้วคือมันใช้สะดวกมาก เป็นซิลิโคนแบบนี้ก็คือเก๋ไปอีกแบบค่ะ ทุกคนคิดเหมือนกันไหมคะว่านี่ควรเป็นไอเทมที่ควรจะต้องมี สายนักวาดนอกสถานที่ไม่ควรพลาดเลยค่ะกับไอเทมนี้ confirm ค่ะว่าปึ้งแน่นอน